ในพม่าในคองโกนะฮะก็กำลังเกิดการรัฐประหาร คราวนี้อดีต CIA ออกมาเตือนว่ามีความเป็นไปได้มากที่จะเกิดรัฐประหารขึ้นอีกในยูเครนจับตามองให้ดีฮะใน สามถึงสี่ สัปดาห์นี้ ในช่วงระหว่างนี้นะครับไม่ว่าประเทศไหนๆมีโอกาสจะเกิดรัฐประหารสูง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับแน่นอนเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ ถ้าเราจะเข้าใจ ภายในประเทศของเรานะครับเราต้องศึกษาเรื่องราวของการต่างประเทศเป็นประจำ นะครับ เพราะการต่างประเทศนั้นเป็นตัวบ่งชี้ว่าประเทศไทยควรจะเดินไปในทิศทางไหน เริ่มต้นเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจก่อนนะราคาน้ำมันและก็ทองคำตอนนี้ก็มีการปรับขึ้น หุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกจากข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริการาคาน้ำมันขยับขึ้นหลังคลังปิโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกาตึงตัวเกินคาด ส่วน Wall Street นะครับปิดบวกได้แรงหนุนจากข้อมูลเศรษฐกิจที่เพิ่มการคาดหมายว่าเฟดจะหยุดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยปัจจัยนี้ผลักดันให้ทองคำแตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นมานะครับปรากฏว่ารัสเซียไม่ตัดความเป็นไปได้ฮะในการลอบสังหารปรีโกชินนะครับซึ่งเครื่องบินตกอาจจะเกิดขึ้นได้โดยตั้งใจ วังเคมบรินนะครับเปิดเผยว่าคณะสอบสวนกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่เครื่องบิน ของ เยฟเกนีปรีโกจินนะครับหัวหน้านักรบกลุ่มวากเนอร์อาจโหม่งโรคโดยเจตนาถือเป็นการยอมรับอย่างชัดๆเป็นครั้งแรกว่าบางทีอาจจะถูกลอบสังหารก็เป็นได้นะครับสะดุ้งกันเป็นแถวฮะเกาหลีเหนือซ้อมทำการโจมตีนิวเคลียร์ เชิงยุทธวิธียิงขีปนาวุธพิสัยใกล้สองลูกซ้อนเลยทีเดียว เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้สองลูกส่วนหนึ่งของการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีที่ถูกปลุกเร้าโดยการซ้อมรบร่วมทางทหารระหว่างสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ตามรายงานของสื่อมวลชนแห่งหนึ่ง ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับโลกซออยู่ไม่สงบสุขฮะปรากฏว่ารัสเซียขู่จะฟื้นคืนชีพ การทดสอบนิวเคลียร์นะครับ เงื่อนไขอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ผู้แทนทางการทูตของรัสเซียบอกกับที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ คำพูดของประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินซึ่งบ่งชี้ถึงช่วงเวลาของต้นปีว่ามีความเป็นไปได้ที่มอสโกจะกลับมาทดสอบนิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่งนั้น มันมีเงื่อนไขอยู่ที่ความเคลื่อนไหวในลักษณะเดียวกันนะของสหรัฐอเมริกานะครับแหลกกันไปข้างหนึ่งฮะอดีตนายพลของรัสเซียเรียกร้องให้ระเบิดนิวเคลียร์นะครับหลังทัพของยูเครนชิงคืนหมู่บ้านทางตอนใต้ อดีตนายพลระดับสูงของรัสเซียเสนอให้กองทัพนำอาวุธนิวเคลียร์มาใช้เพื่อสกัดการรุกคืบของกองทัพยูเครน หลังจากยูเครนประกาศยึดหมู่บ้านในโรโบทีเนนะครับทางตอนใต้ได้สำเร็จ นะครับนายพลวัยเกษียณซึ่งปัจจุบันเป็นสสในสภาดูมาของรัสเซียระบุว่าหมู่บ้านในโรโบนีเนที่เพิ่งถูกกองทัพยูเครนชิงกลับไปได้นั้นถือเป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดในการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ นะครับตอนนี้ก็ระแวงกันไปหมดฮะ อี ยู ก็ยังไม่ถอนการคว่ำบาตรปรีโกจินนะครับไม่แน่ใจว่าจะตายจริงหรือเปล่า อี ยู กำลังจับตามองเหตุการณ์ตามรายงานข่าวการเสียชีวิตของเยฟเกนีปรีโกจิน นักธุรกิจชาวรัสเซียและหัวหน้ากลุ่มนักรบวากเนอร์และยังไม่ตัดสินใจว่าจะทำการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรที่กำหนดเล่นงานเขาหรือไม่ ตามรายงานของสื่อมวลชนหมีขาวที่อ้างอิงคณะกรรมาธิการยุโรปนะครับร้อนร้อนหนาวหนาวกันเลยทีเดียวฮะอดีต ซี ไอ เอ นะฮะเตือนมีความเป็นไปได้ว่ากองทัพของยูเครนจะก่อรัฐประหารโค่นอำนาจเซเลนสกี้ ความล้มเหลวในสมรภูมิรบอาจผลักดันให้กองทัพยูเครนเคลื่อนไหวก่อการรัฐประหารโค่นอำนาจประธานาธิบดี โวโลโดมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนจากความเห็นของแรรี่จอห์นสันอดีตนักวิเคราะห์สำนักข่าวกรองกลางของสหรัฐอเมริกาหรือ ซี ไอ เอ นะครับจอห์นสันได้ให้สัมภาษณ์กับ พิธีกรเคลตันมอริสนะครับทางช่อง YouTube ที่โพสต์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านว่ามาว่ามีความเป็นไปได้ที่เซเลนสกี้อาจจะถูกขับไล่ ในการรัฐประหารภายใน สามถึงสี่ สัปดาห์ข้างหน้าเพราะว่ามีความไม่พึงพอใจอย่างรุนแรงในหมู่ทหารนะครับในแนวหน้าทางตะวันออกทหารยูเครนได้รับการฝึกจากตะวันตกรวมถึงยานเกราะและรถถัง ได้รับมอบจากนาโต้ได้เริ่มบริการโจมตีครั้งใหญ่ในแคว้นซาริโปเซียนะครับมาตั้งแต่ช่วงมิถุนายนที่ผ่านมาแต่คงประสบความล้มเหลวนะครับในการบรรลุเป้าหมายฝ่าแนวป้องกันใดๆในเวลานี้มันอยู่ในจุดที่สหรัฐอเมริกาและเหล่าพันธมิตรแสดงออกถึงความผิดหวัง อย่างเปิดเผยต่อกลยุทธ์ของทางฝั่งยูเครนผู้นำยูเครนยังคงส่งเสียงความกังวลว่าตนอาจจะถูกทอดทิ้งโดยตะวันตก หากว่ายูเครนทำเลยเถิดในการโจมตีรัสเซีย นับตั้งแต่นั้นผู้ช่วยรายหนึ่งของเขาก็ออกมาตอบโต้แย้งว่าสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรให้การสนับสนุนเขาสำหรับการโจมตีดินแดนต่างๆที่ถูกยึดครองได้แก่แคว้นโดเนสนะครับลูฮันส์ ซาลิโปซาลิซาโปลิเซียนะครับและเคียซอน รวมถึงแคว้นไครเมียที่ถูกรัสเซียผนวกเข้ารวมเป็นส่วนหนึ่ง ของดินแดนในปี สองพันสิบสี่ ด้วย นะครับตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็ไฟเขียวส่งอาวุธไต้หวัน ให้เป็นครั้งแรกนะครับภายใต้โครงการช่วยเหลือรัฐอธิปไตย รัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาอนุมัติการช่วยเหลือด้านการทหารโดยตรง ให้แก่ไต้หวันภายใต้โครงการซึ่งปกติแล้วจะเป็นการช่วยเหลือวอชิงตันนะฮะให้กับบรรดารัฐอธิปไตย จุดประเด็นตั้งคำถามทันทีว่าการเคลื่อนไหวของวอชิงตันในครั้งนี้กำลังส่งนัยยะ อะไร หรือไม่นะครับเตรียมรับมือสงครามกับรัสเซียฮะปรากฏว่าฟินแลนด์มีบังเกอร์ใต้ดินกว่า ห้าหมื่น แห่ง จุประชาชนได้ สี่จุดแปด ล้านคน รัฐบาลฟินแลนด์ทำการตรวจนับจำนวนบังเกอร์ใต้ดินสร้างเอาไว้เพื่อรองรับภัยสงครามนิวเคลียร์ และพบว่าปัจจุบันบังเกอร์ที่พร้อมใช้มีอยู่ ห้าหมื่น กับ ห้าร้อย แห่ง นะครับผลการสำรวจล่าสุดกระทรวงมหาดไทยของฟินแลนด์พบว่าฟินแลนด์มีประชากร ห้าจุดห้า ล้านคนสามารถสร้างบังเกอร์หลบภัยเอาไว้ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่นห้าพัน แห่ง ซึ่งสามารถรองรับประชากรได้ สี่จุดแปด ล้านคนในกรณีเกิดเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินและถูกทำการโจมตี จากการสำรวจพบว่าบังเกอร์ใต้ดิน เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แข็งแกร่งเพียงพอที่จะต้านทหารการโจมตีด้วยอาวุธแบบดั้งเดิมและ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยังสามารถรับมือการโจมตีด้วยก๊าซพิษหรือระเบิดนิวเคลียร์ได้ด้วย นะครับส่อโดนปรับ อ่วมเลยทีเดียวฮะควินตัสนะครับถูกฟ้องยกเลิกเที่ยวบินแต่ไม่หยุดขายตั๋วกว่า แปดพัน เที่ยวบินเลยทีเดียว คณะกรรมาธิการด้านการบริโภคและแข่งขันของออสเตรเลีย ยื่นฟ้องเอาผิดกับสายการบิน ควอนตัสนะครับหลังจากพบว่าสายการบินแห่งชาติแดนจิงโจ้มีการจำหน่ายบัตรโดยสารสำหรับเที่ยวบินหลายพันเที่ยวที่ถูกยกเลิกไปแล้ว เอ ซี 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 ระบุในเอกสารคำฟ้องว่าควอนตัสนะครับฝ่าฝืนกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้บริโภคเนื่องจากมีการเปิดจำหน่ายบัตรโดยสาร สำหรับเที่ยวบินกว่า แปดพัน เที่ยวบินในระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง โดยไม่ได้แจ้งให้ผู้โดยสารทราบว่าเที่ยวบิน ได้ถูกยกเลิกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับระวังกันไว้ฮะปรากฏว่าอินเดียมาเลเซียและก็ฟิลิปปินส์นะครับฉุน นะฮะ สุดฉุนประท้วงรุนแรงปักกิ่งนะครับเปิดแผนที่เส้นประ สิบ จุดนะครับกินดินแดนอรุณาจัสประเทศน่านน้ำเกาะเบอร์เนียวนะครับเขตเศรษฐกิจจำเพาะ มะนิลานะครับรับสีจิ้นผิงบินประชุม จี เจ็ด ที่นิวเดลี สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าอินเดียมาเลเซียฟิลิปปินส์นะครับร่วมกันประท้วงล่าสุด ต่อแผนที่มาตรฐานปี สองพันยี่สิบสาม ที่ปักกิ่ง เปิดเผยนะครับพบแผนที่ใหม่กินดินแดนของรัฐ อรุณาจันประเทศที่ราบสูงอักไสชินอ้างเป็นดินแดนจีนแผนที่ยังแสดงสิทธิการครอบครองน่านน้ำเกาะเบอร์เนียวของรัฐซาบา และรัฐสารกวักของมาเลเซียด้านมะนิลาสุดฉุนนะฮะ แผนที่เส้นประสิบเส้นลากกินพื้นที่เศรษฐกิจจำเพาะทางทะเลของฟิลิปปินส์ในทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตก สื่อ ซี เอ็น เอ็น ของสหรัฐอเมริการายงานว่าฟิลิปปินส์กลายเป็นชาติล่าสุดออกมาประท้วง จีน หลังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติจีนออกมา เปิดแผนที่ มาตรฐานปี สองพันยี่สิบสาม ที่รู้จักกันในชื่อแผนที่เส้นประสิบเส้นอ้างจากหนังสือพิมพ์มะนิลาไทมส์นะครับพบแผนที่ใหม่รายงานออกมาโดย Global Times นะครับของจีนอ้างสิทธิครอบครองส่วนใหญ่ของทะเลจีนใต้ รวมถึงเขตทะเลจำเพาะทางทะเลของฟิลิปปินส์ในทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตกด้วย ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจ ประเด็นแรกนะครับในส่วนของยุโรปตอนนี้ก็ ปรากฏว่า มีการสนับสนุนที่จะให้ใช้นิวเคลียร์ นะครับในส่วนของ ซี ไอ เอ นะครับก็คาดว่า นะฮะ จะมีการรัฐประหารเกิดขึ้น ในส่วนของยูเครนนะครับหลังจากที่ตอนนี้ ในฝั่งทหารของยูเครนเองไม่พอใจ โวโรโดมีเซนสกี้ ผู้นำของยูเครนซึ่งเป็นอดีตตัวตลกบริหารประเทศและนำพาประเทศก้าวสู่สงคราม แต่ประเด็นที่น่าสนใจ คือความขัดแย้งในเอเชียซึ่งเกิดจาก แผนที่นะครับที่จีนสร้างขึ้นใหม่นะครับแน่นอนฮะอย่างน้อยสามประเทศไม่ว่าจะเป็นอินเดียมาเลเซียและฟิลิปปินส์ได้รับความเสียหายจากสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เกิดการประท้วงเกิดขึ้นในการประชุม จี เจ็ด นะครับต่อไปฮะในการประชุม จี ยี่สิบ ที่จะเกิดขึ้นนะฮะทำให้ตอนนี้ สถานการณ์เอเชียก็เป็นไปด้วยความตึงเครียดในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการสนับสนุนอาวุธไปให้กับไต้หวันการสนับสนุนอาวุธไปให้กับไต้หวันรอบนี้ ไม่ต่างอะไร กับก่อนที่จะเกิดสงครามในยูเครน นะครับ การยิงขีปนาวุธนะครับและเชื่อว่าจะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ เกิดขึ้นในฝั่งของเอเชียซึ่งเกาหลีเหนือเริ่มต้นก่อนนะยิงรัวๆสองลูก ในขณะที่ รัสเซียนะฮะ ซึ่งเป็นสมาชิกรัฐสภาและเป็นอดีตนายพลเนี่ยก็เรียกร้องให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์ แต่สิ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดการรัฐประหารนะช่วงนี้มีการรัฐประหารในหลายพื้นที่ฮะ ไม่ว่าจะเป็น ในไนเจอร์ในพม่าในคองโกนะฮะก็กำลังเกิดการรัฐประหาร คราวนี้อดีต ซี ไอ เอ ออกมาเตือนว่ามีความเป็นไปได้มาก ที่จะเกิดรัฐประหารขึ้นอีกในยูเครนจับตามองให้ดีฮะใน สามถึงสี่ สัปดาห์นี้ ในช่วงระหว่างนี้นะครับไม่ว่าประเทศไหนๆมีโอกาสจะเกิดรัฐประหารสูงเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ